มื้อนี้วันที่ 7 สิงหา พามาชมกีฬาม่วนๆ มันๆ อีกคือเก่าครับพี่น้อง มาพี่น้อง พี่ อุ้ย มึงรู้พุ้นล่ะ มีแต่ตัวละสูง 3 เมตรพุ้นพี่น้อง ม้าพุ้นล่ะ เป็นตาหน่ายบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ มาพี่น้อง คนเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อากาศดีๆ พุ้นล่ะ คนไปสนามม้าครับ คนไปเบิ่งม้าเร็วเลยครับ เริ่มมื้อนี้ม้าเร็วอยู่กับโดวินนะครับเนาะ พุ้นล่ะ วันที่ 7 สิงหา มื้อนี้ก็พาชมกีฬาฝรั่งเศสอีกคือเก่าครับ ม้าเร็วนะครับเด้อ มื้อนี้นะครับเด้อ พุ้นล่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ เบอร์ 5 สูงเติ้นๆ สูงกว่าคนอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตาหน่ายบ่พี่น้อง พุ้นล่ะ นั่นน่ะ เอ้า เอ้า ดันดากเข้าไปแล้วพี่น้อง เอ้า เอ้า มาเบอร์ 14 เข้าไป ดันดากเข้าไปพี่น้อง ดันดากเข้าไป จักหน่อยมันก็จะเปิดประตูบึ้มเลยเลยพี่น้องเอ้ย บัดนั้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปึ้ม มาแล้วปั๊บ ไปแล้วครับ เอ้า ตัวใดที่เข้าพี่น้องเบิ่งจับตาดูดีๆ พี่น้อง จับตาดูดีๆ นี่ครับ แล่นไปแล้วครับ พุ้นน่ะ เร็วขนาดนี้นะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มอเตอร์ไซค์แล่น 100 เนี่ย คือที่แล่นบ่ทันหรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับ ม่วนๆ นี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่แล่นเป็นสองกลุ่มเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ซีก็จัดให้พี่น้องทั่วโลกเบิ่งอีกคือเก่าครับ ม่วนๆ นี่ครับ เฮ็ดแต่กับข้าวกับน้ำหลายครับ เบิ่งบรรยากาศม้าแล่นบังนะครับเนาะ นี่ครับ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พี่น้องทั่วโลกเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เอา เอา เบอร์ 7 นำอยู่ครับ ช่วงนี้เบอร์ 7 นำอยู่ครับเนาะ เอาไป ยังบ่ฮอดเส้นชัยง่ายดอกพี่น้อง อีกจักหน่อยกัน ผู้ใดสิชนะเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นล่ะ ม้าเพิ่นยังมันกว่าคนบ่เลยพี่น้อง พุ้นล่ะ จูบเจ้าเจ้าเจ้าขึ้น มาขึ้นไป โอ้ เบอร์ 7 กินกระยองแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ แล่นเร็วขนาดเลยเบอร์ 7 พุ้นล่ะ เบอร์ 7 72 10 27 72 หั่นแหละพี่น้องเอ้ย เบอร์ 7 กินกระยองแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ พุ้นล่ะ เข้าเส้นชัยแล้วพี่น้อง เบิ่งคนที่จับภาพซ้ายเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ สองหรือสองกินกระยองแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ สองกินที่หนึ่งเนี่ยพุ้นน่ะ 2 กินที่ 1 พี่น้องพุ้นน่ะ 2 7 14 15 โอ้ มาใจเลยพี่น้อง 5 พุ้นล่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ พุ้นน่ะ <laughs> ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่ซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องทั่วโลกเบิ่งนำกันนะครับเด้อ นี่ครับ บายบาย เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปพี่น้อง